สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เช่นเคยค่ะ ในเมื่อรายการคนหลังข่าวของเราเป็นรายการที่เน้นให้ข้อมูลข่าวสารสำคัญเรื่องการดูแลสุขภาพ ประเด็นไหนที่ทำให้คุณผู้ชมมีสุขภาพดีปลอดโรคปลอดภัย เราจะเริ่มต้นในการนำเสนอ วันนี้ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
หลังจากที่กินข้าวเสร็จไม่ว่าจะเป็นมื้อใหญ่หรือมื้อเล็ก ถ้าเกิดเราได้ออกกำลังกายด้วยการเดิน มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่างทีเดียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ช่วยย่อยอาหาร ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ การเดินหลังอาหารช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหารทำให้กระเพาะอาหารและลำไส้เคลื่อนไหวได้ดีขึ้นค่ะ ลดอาการอาหารไม่ย่อย ท้องอืดท้องเฟ้อ การเดินสัก 10-15 นาทีหลังจากที่กินข้าวในทุกๆมื้อเป็นเวลา 1 เดือน จะช่วยลดอาการกรดไหลย้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพกว่าการกินยาช่วยย่อย ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด หลังกินข้าวร่างกายจะได้รับน้ำตาลจากแคลอรี่จากอาหารที่กินเข้าไป และระดับน้ำตาลในเลือดก็จะเพิ่มขึ้นสูงสุดหลังอาหาร 30-60 นาที การเดินเบาๆหลังมื้ออาหารทันทีก่อนน้ำตาลจะขึ้นสูงสุด จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อดึงน้ำตาลจากกระแสเลือดไปใช้เป็นพลังงาน และน้ำตาลส่วนเกินยังไม่ถูกกักเก็บเป็นไขมัน จึงช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ โดยเฉพาะในผู้ที่มีภาวะดื้ออินซูลินหรือเบาหวาน ทั้งชนิดที่ 1 และเบาหวานชนิดที่ 2 ควรที่จะเดินเบาๆนาน 10 นาทีขึ้นไป หรือถ้าเกิดไหวก็สัก 30 นาที อันนี้จะดีกับการไหลเวียนโลหิตและการทำงานของหัวใจด้วยค่ะ ลดความดันโลหิตดีต่อหัวใจ การเดินจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ลดความดันโลหิต และลดระดับไขมันในเลือด ถ้าหากเดินออกกำลังกายเป็นประจำอย่างน้อยวันละ 10 นาที หรือเดินให้ได้วันละ 19,000 ก็จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมไปถึงความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆ ได้อีก ช่วยลดน้ำหนัก การเดินหลังอาหารจะช่วยเร่งการเผาผลาญพลังงาน ลดการสะสมของไขมันส่วนเกินในร่างกาย ซึ่งจะมีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำหนักและป้องกันโรคอ้วนได้อีกทางหนึ่ง ดีต่อสุขภาพจิต การเดินจะช่วยกระตุ้นการหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข ช่วยลดความเครียด ความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้าได้ ช่วยส่งเสริมคุณภาพการนอนหลับ การเดินหลังจากที่กินข้าวเป็นประจำ จะช่วยทำให้ร่างกายผ่อนคลาย และนอนหลับได้สนิทมากขึ้น หลังกินข้าวควรเดินย่อยกี่นาที อาจจะไม่มีคำตอบที่ตายตัวนะคะ เนื่องจากระบบร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ การใช้เวลาย่อยอาหารก็จะแตกต่างกันออกไป รวมไปถึงสิ่งที่กินเข้าไป ย่อยง่ายหรือย่อยยาก อันนี้ก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญด้วย แต่ถ้าเกิดอิงตามเวลามาตรฐานแล้ว มนุษย์เราจะใช้เวลาย่อยอาหารจนจบกระบวนการประมาณ 2-4 ชั่วโมง จึงสามารถเดินเบาๆได้ตั้งแต่ 10-30 นาทีค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครมีกำลังและมีเวลาจะเดินสัก1ชั่วโมง อันนี้ก็ไม่ผิดอะไรนะคะ หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้ว สามารถเริ่มเดินได้เลย โดยให้เดินเบาๆ และเดินช้าๆ ไม่จำเป็นต้องเร่งความเร็วค่ะ ถ้าเกิดรู้สึกเหนื่อย หรือจุกแล้วก็ควรต้องหยุดพัก เลือกเดินในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก มีพื้นเรียบเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือถ้าหากว่ามีฝุ่น PM 2.5 เยอะแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้ง อาจจะเปลี่ยนมาเดินในบ้านหรือบนลู่วิ่ง โดยเลือกใช้ความเร็วต่ำๆก็ได้ค่ะ